นวัตกรรมที่สร้างสรรค์และไม่หยุดนิ่ง ยี่สิบสอง ปีกับ Index Creative Village ซึ่งได้เนรมิตหมู่บ้าน Index Creative Village ให้เป็นพื้นที่แสดงความคิดสร้างสรรค์ และโชว์นวัตกรรมใหม่ๆ ให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ภายใต้คอนเซปต์ Let's celebrate double creating year ไปฟังคุณเกรียงกานต์ กาญจนโภคิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วม Index Creative Village เป็นผู้ถ่ายทอดและบอกเล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวกันครับ
เนื่องจากปีนี้เราครบรอบ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ก็คอนเซปต์งานเราก็เป็น Double Creating นะครับ โดยที่เรารวบรวมทั้งเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ Creative ของเราทั้งหมดนะฮะ มาชมว่าเออในตลอด ยี่สิบสอง ปีของ Index เนี่ย เราทำงานผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เรามี success story ของเราอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Da Vinci นะครับ เป็น part ที่เราจะทำเป็นลักษณะของ traveling exhibition ที่ไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยแตกต่างแล้วก็มี creative ใหม่ๆ มานำเสนอเสมอ สำหรับทิศทางในปีหน้าของ Index นะครับ เราก็มองเรื่องของ Creative เป็นหลักนะครับ เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราสะสมผลงานนะครับ มันจะทำให้ของเราแตกต่าง พร้อมกับมีทั้งกลยุทธ์ Creative ในมุมต่างๆ ที่มันจะทำให้เรามีความแข็งแรงมากขึ้นไปอีกครับ
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อตอกย้ำและแสดงให้เห็นถึงการก้าวสู่โลกแห่งการตลาดอย่างสร้างสรรค์ที่สามารถปรับใช้ได้ในธุรกิจ เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำที่จะทำให้อุตสาหกรรมไทยก้าวสู่อาเซียนต่อไป